ไปดูอีกหนึ่งงานกันดีกว่าค่ะไทยเจียระไนกรุ๊ปจัดงานนะคะ
ครับ
Thailand Headlines Person of the Year Award 2024 นั่นเองนะคะ เป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ประเทศไทยพร้อมกับสร้างปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีมังกรค่ะ งานนี้เขาประกาศรางวัลอันทรงเกียรตินะคะ ครั้งที่ 8 แล้วค่ะ หรือว่างานออสการ์เมืองไทยเพื่อมอบรางวัลให้แก่บุคคลที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะ มีทั้งหมด 5 สาขาด้วยกันนะคะก็จะมีตั้งแต่สาขาข่าวสารการเมือง ข่าวสารความสัมพันธ์ไทยจีนค่ะ แล้วก็มีสาขาเศรษฐกิจและสังคมนะคะ รวมถึงสาขาวัฒนธรรมและความบันเทิงนะคะ
แล้วก็ยังมีสาขานี้ด้วยนะฮะ The Most Influential นะฮะ หรือว่ารางวัลเชิดชูบุคคลแห่งปีโหงานนี้ท่านผู้ชมฮะ
อืม
มีคนเข้าร่วมงานแล้วก็รับรางวัลกว่า 300 คนนะฮะ แล้วก็โอ้โห อินฟลูเอนเซอร์อะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ใช่
คือถ้าใครที่ตามโซเชียลน่าจะเห็นว่าคนดังๆหลายคนในโซเชียลไปรับรางวัลในงานนี้ไปร่วมงานนี้กันเยอะมากแล้วก็ทำให้มีแฟนคลับเนี่ยไปร่วมงานกว่า
อืม อืม
5,000 คน ก็ต้องไปจัดนู่นเลยอ่ะ Impact เมืองทองธานีนะครับ
ค่ะ โอ้ใช่จุคน
เมื่อ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
ค่ะ เราก็วันนี้บอกเลยนะคะว่าแม่งานนี้ก็คือคุณจีจี้นะคะ หรือว่าคุณหลุยแซ่กัวนะคะ เป็นประธานบริษัทไทยเจียระไนกรุ๊ปนั่นเองนะคะ ซึ่งก็งานนี้ก็บอกเลยว่าอย่างที่บอกว่าเห็นไหมเราจะมีลักษณะมีคนจีน มีการเปิดแสงสี่เสียงที่ดีแล้วก็คึกคักมาก
ใช
เรามีเสียงสัมภาษณ์นะคะ ของคุณจีจี้ประธานบริษัทไทยเจียระไนกรุ๊ปจำกัดมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
การจัดงานในครั้งนี้นะคะก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมากเลยนะคะ จากทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในประเทศจีนและรวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านในประเทศอาเซียนรวมทั้งในส่วนของประเทศเกาหลีก็ให้ความสำคัญหรือความสนใจกับงานนี้มากนะคะ ในส่วนของโซเชียลมีเดียจีนในแฮชแท็กของ Thailand Headline Person of the Year นะคะ ก่อนที่จะเริ่มงานเราได้มียอดวิวมาแล้ว 260 ล้านแล้วนะคะ เราได้รวบรวมยอดของ follower ทั้งหมดประมาณ 200 กว่าล้านคนนะคะ ซึ่งเราก็ถือว่างานในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างที่ดีหรือเป็นช่องโอกาสที่ดีนะคะ ที่เราจะได้โปรโมท เราจะได้ประกาศในส่วนของ ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ซึ่งคนต่างชาติหรือในเวทีโลกเขาก็รู้จักประเทศไทยโดยผ่านบุคคลเหล่านี้โดยผ่านผลงานของบุคคลเหล่านี้นะคะ ซึ่งงานครั้งนี้เราก็ถือเป็นการเชิดชูผลงานของบุคคลเหล่านี้ค่ะ